ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับช่วยกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เฮ้ยปิกาจูทีหลังแกนี่หัดกินนมหน่อยเด็จะได้ตัวโตๆเหมือนชาวบ้านเขาอะ ไม่ฉันไม่ชอบกินนมกล่องฉันชอบกินนมจากเต้า แกนี่นะเหลือเกิน <laughs> โอ้ไม่พวกเราบุก เฮ้ยเจ้าลิงอ้วนแกอย่าทิ้งนมกล่องแบบนั้นสิเดี๋ยวผีเปรตนมกล่องก็มาเอาตัวไปหรอก เรื่องงมงายชัดๆเฮ้ยพวกแกไม่เชื่อแต่ก็อย่าลบหลู่นะเฟ้ย และพวกเอ็งไม่แปลกใจกันบ้างเลยเหรอว่ามีเด็กในหมู่บ้านหายตัวไปทีละคนทีละคนโดยไม่ทราบสาเหตุเพราะเด็กๆที่หายตัวไปชอบกินนมกล่องไม่หมดและก็โยนทิ้งไม่ลงถังขยะอีก เจ้าผี Milk Killer ก็เลยจับตัวเด็กคนนั้นไปกิน เจ้าผี Milk Killer เหรอโอ้โห ก็มาดิครับเดี๋ยวจะต่อยให้นมแตกเลยเฮ้ยเอ็งไม่กลัวเหรอก็ฉันไม่กลัวเพราะฉันไม่ได้ชอบกินนมสักหน่อยนี่ไปเลยเจ้าผี Milk Killer อะโจอาเชอะโจนี่เป็นไงนี่เป็นไง อ้าวเฮ้ย สวยละ เฮ้ยฉันต่อยเพื่อน เฮ้ยเพื่อนตายเลยเหรอเนี่ยเฮ้ยหรือว่าเป็นลมเฮ้ยแกฆ่าเพื่อนเฮ้ยฉันไม่ได้ฆ่าเฮ้ยนั่นแกเป็นฆาตกรเจ้าพิกาจู ตาเอ๋ตกใจอะเด็กตกใจอะเด็กก็ตกใจอะเด็กโอ้โหนึกว่าแกตายแล้วซะเอกอย่าเพิ่งแช่งกันสิเฟยฉันน่ะกินนมทุกวันร่างกายแข็งแรงโดนหมัดจิ๋วแค่นี้ไม่ระคายผิวขี้กากของฉันหรอกเพื่อน อุ๊ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันอะไรตึงๆอะไรตึงอะเออจริงด้วยโอ้ยอุ้ยอะไรฟะ ช่วยด้วยช่วยตุ้ยนุ้ยด้วยแม่จ๋าพ่อจ๋าตุ้ยนุ้ยจะกินนมให้หมดเอออย่าทำตุ้ยนุ้ยเลยโอ้ไม่ ช่วยด้วยครับ จัดการพวกมนุษย์ให้หมดอ้าวเฮ้ยสวยแล้วสวยอะไรอะฮะโอ้นั่นไม่ เออตายแน่ตายยังเขียดเลยบอกแล้วให้กินนมไม่หมดโอ้ผีนั่นมันผีเปรต หัวนมนี่นะไม่ใช่หัวนมเฟ้ยกล่องนมเออนั่นแหละโอ้โห เต็มไปหมดเลยโอ้ยตัวนี้ก็มีเข้ามาเด็กเข้ามาเด็กเออ เอายังไงดีล่ะครับท่านผู้ชมตอนนี้พวกผี Milk Killer จับเด็กไปกินทีละคนทีละคนและเหลือเด็กๆอย่างพวกเราไม่กี่คนในตอนนี้เราจะทำยังไงดีมองทางไหนก็จากมองทางนี้ก็จากเอาล่ะเราจะ ต้องงัดไม้แข็งนี่เลยปืนไฟ นี่เลย เป่าไฟนี่พวกแกกลายเป็นเนื้อกระทะปิ้งย่างนี่โอ้โหเป็นไงโอ้โหเฮ้ยไฟมันจะลุกลามมาบ้านฉันหรือเปล่าเนี่ยไม่หรอกเพื่อนโอ้โหเฮ้ยรู้สึกว่าไฟนี่ไม่สามารถที่จะเผาไอ้พวก ผี Milk Killer ได้เลยเอาเพื่อน แกเป็นอะไรอ่ะมันแกล้งตายนะและฉันจะทำยังไงต่อดีอ่ะฉันรู้วิธีแล้วแกรีบรีบไปเอารถแล้วก็หาคนมาช่วยพวกฉันจริงด้วยพิกาจูความหวังนี้ฝากไว้ที่นายแล้วนะ แล้วทำไมจะต้องเป็นฉันเสี่ยงตายไปเอารถด้วยเนี่ยโอ้ย ผีตบพิกาจูจนหน้าคว่ำเลย เมื่อกี้นี้โดนตบคว่ำเลยโอ้ยก็มาดิครับแน่จริงก็ข้ามรั้วมันเลยเหมือนกลัวล่ะครับโอ้ยเอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมนี่จะฝ่าด่านพวกเจ้าผีเปรตพวกนี้นะครับนี่เข้าไปที่รถเลยนี่และจะเอารถเนี่ยแหละครับ ไปขับชนนี่ไอ้เจ้าพวกผีพวกนี้แหละเราจะเป็นพระเอกช่วยเพื่อนครับนี่ไม่ต้องหาคนมาช่วยหรอกเราเอง นี่ไม่ต้องหาคนมาช่วยหรอกเราเองอ้าวเฮ้ยโอมา ใครก็ได้ช่วยฉันที
ขอบคุณสมาชิก VIP ที่ช่วยสนับสนุนช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราทำตอนใหม่ๆออกมาด้วยนะคะ